ลาบปลายี่สก
นี่ปลายี่สกใหญ่นะ
นี่ครับปลาเฮาไปวานมาครับ เฮาก็ทำการฟักให้ละเอียดดีครับ เดี๋ยวก้างสิปักปากเฮา ฟักไปเรื่อยๆครับ ได้ที่แล้วครับนี่ครับ นี่ครับเฮาหั่นหอมครับหั่นหอมไว้ ใบมะกรูด ปรุงรส นี่ครับใส่เกลือใส่ตะไคร้ลงไป เพื่อดับคาว นี่ครับเฮาร่วนสักหน่อยก่อนครับ ร่วนให้เนื้อปลาเฮาสุกครับ นี่นะครับสุกดีแล้วเราจะทำการปรุงชูรสเกลือพริก ข้าวคั่วครับนี่ครับขาดบ่ได้ครับปลาแดกครับแนวแซ่บมะนาวครับบัดนี้ เพื่อความหอม ใบมะกรูดครับใส่ลงไปผักต่างๆ คนครับบัดนี้ คนให้เข้ากัน ได้ทีแล้วครับนี่ครับ เป็นจังใดครับลาบปลาของเฮาน่ารับประทานบ่ จัดใส่จาน เบิ่งดูครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องวะ มากินลาบปลานำกันครับ